ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งงงเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ได้รับการอภัยโทษเนาะ
ค่ะ
ออกมาจากเรือนจำได้ประมาณ7 เดือนสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะเรือนจำมีหนังสือบอกให้กลับไป
คู่ความแก้ ทีนี้เราต้องรอว่าถ้า
เข้าคุกใหม่อ่ะ
อ้าว
เป็นอย่างนั้นแล้ว
อีก7 เดือนเขาบอ
ค่ะ
อ่านอุทธรณ์เมื่อไหร่
กว่าปล่อยตัวผิดพลาด
รับโทษเพิ่มอย่างงี้
หรือไม่รับอุทธรณ์
รับโทษเพิ่ม
อืม
ทีนี้ก็เลยเกิดอาการงงๆกันฮะ คุณธีราพิพัฒน์อายุ 46 ปีเป็นเจ้าของสวนอะโวคาโดที่เชียงรายครับ
อุทธรณ์แล้วก็ให้หมายให้กับ
เขานำหลักฐานไปพบกับทนายโป้งประธานชมรมทนายความจิตอาสาเพื่อขอความช่วยเหลือหน่อยครับ
อัยการ แล้ว ถ้าอย่างนี้ถ้าเราจะอุทธรณ์ต้องอุทธรณ์ประเด็นนี้
เขาบอกเขาได้รับหนังสือ
อุทธรณ์ไปแล้วคราวนี้
ให้กลับไปรับโทษที่เรือนจำอีก7 เดือนฮะทั้งที่ตัวเขาเนี่ยได้อภัยโทษจากเรือนจำและปล่อยตัวออกมาแล้ว7 เดือนงงไหมฮะคุณผู้ชม คุณธีรพิพัฒน์เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเคยได้รับโทษในเรือนจำจังหวัดพะเยาเป็นความผิดเกี่ยวกับเอกสารเซ็นรับรองบุคคลเข้าทะเบียนบ้านศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้จำคุก3 ปีฮะ เขาก็บอกเขาเข้าเรือนจำ7 เมษายน 64หลังจากนั้นถูกปล่อยตัววันที่7 กุมภาพันธ์ 65รวมแล้วติดอยู่ในเรือนจำประมาณ10 เดือนฮะ ทีนี้ มันมีเรือนจำเนี่ยให้เลื่อนชั้นพิเศษตามคำสั่งของรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม โทษก็จะถูกลดลงคือใครโทษไม่เกิน3 ปีก็จะลดโทษให้เรือนจำก็ปล่อยตัวเขาออกมาเขาก็วางแผนจะทำธุรกิจใช้ชีวิตปกติแต่ต่อมาคุณผู้ชมฮะมีหมายเรียกให้เขาไปรายงานตัวต่อศาลเนื่องจากเจ้าหน้าที่เรือนจำไปยื่นคำร้องว่า
ผมถามหน่อยดิว่าของคดีของธีรพัฒน์น่ะ
ปล่อยตัวผิดพลาดครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขา
อืม
ธีรพิพัฒน์
ต้องกลับไปรับโทษที่เหลืออีก7 เดือนเหรอ
ทางฝ่ายทางของพะเยาก็เลื่อนตามนี้
ค่ะ
มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหรอครับ
เสร็จแล้วผมออก นะครับ
เขาก็เลยเดินทางมาร้องเรียนฮะกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมและอยากให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้คือผมได้ชั้นเยี่ยมละปีเป็น นักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยม ปล่อยตัวไป ผมปล่อยวันที่7เรือนจำพะเยานั้นผมได้รับพระราชทานอภัยโทษอยู่2 ครั้ง แล้วผมได้ปล่อยตัวออกมา <coughs> แล้วต่อมาหลังจากปล่อยตัวทางเรือนจำมีหนังสือให้ศาลพะเยา ให้ผมเรียกตัวผมกลับไปรับโทษที่เหลือเหมือนเดิมเนี่ยครับ
ออกมาได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
ผมออกมาได้7 เดือนครับ
แล้วเหลือเวลาอีกนานไหมครับที่จะต้องกลับเข้าไปติดอีกอ่ะ
ถ้าสมมติว่าไปตามคำสั่งศาลก็ใช้ เวลาประมาณ7 เดือนครับ
อีก7 เดือนก็ต้องกลับเข้าไปติดอีก
ใช่ครับ
นับจากวันนี้ใช่ไหมเหลืออีก7 เดือน
นับจากวันที่ไปรายงานตัวต่อศาลครับถ้าสมมติว่าตอนนี้ถ้าศาลสั่งมาให้ไปติดก็ต้องไปอะครับ
ตอนนี้รอคำสั่งศาลอยู่
ครับรอคำสั่งศาล
งงไหมฮะปล่อยตัวผิดพลาดเขาออกมาใช้ชีวิตตามปกติของเขาแล้ว
รอ
คือจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว
เริ่มต้นเขาวางแผนทำธุรกิจอะไรแล้วแล้วสุดท้ายบอกยังคุณต้องกลับเข้าไปเรือนจำใหม่ ทนายโป้งบอกว่าขอดูเอกสารหลักฐานตอนนี้คดีเนี่ยอยู่ระหว่างชั้นอุทธรณ์นะครับหลังจากนี้ทางผู้เสียหายจะไปยื่นหนังสือกับกระทรวงยุติธรรมอยากจะให้ตรวจสอบกับกรมราชทัณฑ์ ให้ตรวจสอบเรือนจำพะเยาฮะเพื่อให้ทราบว่ามันมีอะไรผิดพลาดมันคลาดเคลื่อนเกิดจากอะไรบ้าง
อืม
นี่ฮะ ตามข้อกล่าวอ้างเนี่ยเรือนจำบอกว่าให้เหตุผลว่ายื่นเพิกถอนการปล่อยตัวผู้ร้องแบ่งเป็น3ข้อฮะคำนวณวันเวลาการรับโทษผิดพลาด
ค่ะ
ผู้ร้องไม่เข้าเกณฑ์การได้รับการอภัยโทษ3คือเรือนจำพะเยาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตามประกาศอ้าว แล้วปล่อยเขามาทำไมอะฮะ
อืม
ถูกไหมฮะคือถ้าบอกว่าเขาเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์ตั้งแต่ต้นแล้วทำไมเอกสารปล่อยให้เขาออกมาก่อน และทีนี้เขาก็ต้องกลับไปรับโทษใหม่ นี่เหรอฮะ
อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีนะฮะเพราะฉะนั้น
ยังไงดีฮะคุณผู้ชม
ตัวจำเลยเองหรือตัวเขาเองเนี่ยก็มีสิทธิ์
อาจจะต้องฝากให้ดูพิจารณาว่าเอ๊ะมัน
ใช่
ที่จะ
เกิดอะไรขึ้น
ขอ
ก็คือวันนี้เนี่ยทนายความของนายธีรพิพัฒน์จะเดินทางไปยื่นขอขยายเวลารายงานตัวเข้ารับโทษซึ่งเดิมเนี่ยต้องครบกำหนด
ปล่อยตัวชั่วคราวหรือว่าขอประกันตัวเหรอครับ ก็จะไปยื่น
1-2 วันนี้แล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวรอตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้